อ่าตอนนี้เราอยู่ที่กงไกรลาศนะครับ สุโขทัยนะครับ เรียนรู้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมทำการใช้งานเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ โดรนเกษตร DJI AGRAS T สิบหก Plus ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ อันนี้หลบหลีกสิ่งกีดขวางที่เราได้สร้างไว้กลางแปลงนะครับ สวัสดีครับผมกิ เค อาร์ ซี ครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็ โดรน ที สิบหก พัทกำลังทำงานอยู่ข้างหลังนะครับ ลูกค้าเรียนรู้แค่แป๊บเดียวนะ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เขาบินอัตโนมัติครับ เราไม่ต้องห่วงอะไรเขามากนะครับ นู่นเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตา นี่โดรนอยู่ประมาณนี่ประมาณตรงนี้นะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ แปลงนี้ก็สิบห้าไร่นะครับ ใช้เวลาไม่เยอะครับแป๊บเดียวนะครับ มาแล้วนะครับ ทำงานอัตโนมัตินะครับ เราได้สร้างสิ่งกีดขวางไว้ตรงกลางอะนะเขาก็เลยมีชิปออกชิปเข้านิดหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้อัตราการฉีดพ่นอยู่ที่ห้าลิตรต่อไร่นะครับ ห้าลิตรต่อไร่ อันนี้มันตามแสงนะ เดี๋ยวค่อยดูจังหวะย้อนแสงนะครับละอองจะเยอะมากสวยงามนะครับ อันนี้หัวเดิมนะครับ หัวสีส้มนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราได้คำนวณไว้ว่าบินไปบินกลับหนึ่งรอบเปลี่ยนแบตพอดีนะครับ โอเคนะครับเราก็จะให้เขาบินกลับมานะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะลงจอดเติมน้ำยานะครับ โดยการบินกลับแบบออโต้นะครับ Return Home อัตโนมัตินะครับ เป็นไงพี่
ถ้าลงแรงซะแล้ว
ลงแล้วใช้งานง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่ครับ
นะ เดี๋ยวพี่ทิ้งทิ้งเบอร์โทรหน่อยพี่ชื่ออะไรครับ
สมหมายสั่งสอนครับ
อ่าอยู่อำเภอ
กงไกรลาศ
จังหวัด
สุโขทัย
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสี่เจ็ดห้าสามศูนย์ศูนย์สองหก
เรียกใช้งานบริการได้เลยฉีดพ่นทุกอย่าง